สวัสดีครับพี่ก๊อฟพี่จอมนะครับ วีแคร์ทูยูนะครับขอนะฮะสรุปการประเมินฮะชิ้น 383 นะครับที่ดินเปล่าเลียบคลองทวีวัฒนานะครับนะฮะสถานที่ตั้งทรัพย์ก็อยู่นะฮะถนนซอยทวีวัฒนานะครับแขวงทวีวัฒนาเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ นะฮะแปลงนี้นะครับของนี้ก็นะฮะได้ทำการเปรียบเทียบนะฮะ3แปลงนะครับนะฮะโดยนะฮะทรัพย์สินของเรานะฮะจะอยู่ที่นะฮะเนื้อที่นะฮะ1งาน50วานะครับหรือ150ตารางวานะครับส่วนนะฮะแปลงเปรียบเทียบนะฮะก็จะอยู่ในไซส์นะฮะที่ใหญ่กว่านะครับเนื่องจากตรงบริเวณในด้านนี้นะฮะไม่มีที่ดินแปลงเล็กที่เปรียบเทียบนะครับเพราะอันนี้ผมจะยึดสถานที่ใกล้ที่สุดเป็นหลักนะฮะโอเคครับเรามาดูแปลงเปรียบเทียบนะฮะแปลงเปรียบเทียบ B นะครับของเขานะฮะจะเนื้อที่อยู่ที่4ไร่3งานนะฮะหรือ 1,900 ตารางวานะครับสรุปราคาที่ขายต่อตารางวาเขาอยู่ที่ 9,500 บาทต่อตารางวานะฮะหรือราคาที่ขายรวมอยู่ที่ 18 ล้านบาทนะครับซึ่งราคานี้เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ ส่วนนะฮะแปลงเทียบเคียงแปลง C นะครับคือคุณเอกราชนะครับ นะฮะเนื้อที่แปลงเทียบเคียงก็อยู่ที่1ไร่นะฮะหรือ400ตารางวานะครับ ราคาขายนะฮะต่อตารางวาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับราคารวมก็20 ล้านบาทนะครับ มาแปลงสุดท้ายนะครับแปลงดีนะฮะก็จะเป็นของคุณเบียร์นะครับที่ดินนะฮะก็จะอยู่ที่3งาน37.5 ตารางวานะฮะหรือ 337.5 ตารางวานะครับราคาที่ขายของ คุณเบียร์นะฮะกระโดดไปที่ 17,000 นะครับส่วนแปลง B กับแปลง C จะราคาจะใกล้เคียงกันนะฮะต่างกันนะฮะ500 บาทต่อตารางวาซึ่งถือว่านะฮะสัมผัสกันนะครับ แต่จะแตกต่างส่วนแปลง D จะแตกต่างจากเจ้าอื่นนะฮะเกือบเท่าตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะความใกล้ไกลนะครับโอเคครับนะฮะของนี้ก็ได้ทำเปรียบเทียบไว้นะฮะแปลง A นะฮะก็คือทรัพย์สินของเรานะฮะก็จะอยู่ใกล้กับทรัพย์แปลงเทียบเคียง B กับ C นะฮะในรัศมีนะฮะ 1-2 โลนะครับแต่พอนะฮะขยับขึ้นไปแปลง D นะฮะของเขาจะอยู่นะฮะในช่วงทำเลที่ดีกว่านะฮะก็อยู่ตรงช่วงสนามหลวง2นะฮะซึ่งนะฮะนี่ก็เลยทำให้เห็นความชัดเจนนะฮะว่านะฮะตรงสนามหลวง2ที่ดินนะฮะของเขานะฮะทำเลดีกว่าเหมือนการค้าขายนะครับ นะฮะส่วนแปลง B กับแปลง C นะฮะจะอยู่ใกล้กับทรัพย์สินที่เราทำการประเมินค่าในวันนี้นะครับ พอสรุปนะฮะเรามาดูนะฮะใน Google นะฮะตรงด้านนี้เราก็จะเห็นนะฮะความชัดเจนนะฮะของนะฮะตัวที่ดินนะครับ แปลง D นะฮะที่ราคาสูงนะฮะก็เป็นสาเหตุนะฮะอยู่ในชุมชนนะฮะที่ขนาดใหญ่นะฮะแล้วอยู่ติดถนนซอยนะครับ ส่วนทรัพย์สิน A B C ที่เราทำการประเมินเปรียบเทียบกันนะฮะ ก็จะอยู่ในช่วงนะฮะที่จะไม่ใช่ทำเลหลักนะฮะเพราะอันนี้จะเป็นถนนสายรองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลเปรียบเทียบนะฮะที่ผมได้ก๊อปพาร์ทไว้นะฮะอันนี้ก็จะแปลง B นะฮะก็จะมีข้อมูลติดต่อนะฮะก็ปกตินะฮะก็โอเคครับส่วนแปลง C นะครับตรงด้านนี้ก็จะเป็นดังนี้นะฮะชัดเจนนะครับ ส่วนแปลงดีนะฮะตรงด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับกลับมาที่ตารางประเมินนะครับตรงด้านนี้นะครับนิกนะฮะขอสรุปนะฮะทำไมถึงให้นะฮะเบื้องต้นตารางละ 7,500 บาทนะครับนิกนะฮะได้ยึดนะฮะราคาเทียบเคียงแปลง B นะฮะเป็นหลักนะครับเนื่องจากอยู่ใกล้เราที่สุดนะครับแล้วนะฮะตรงด้านนี้ก็นะฮะก็ลบนะฮะมูลค่าที่สามารถต่อรองได้ก็คาดว่า 10-20% นะฮะก็เลยสรุปเบื้องต้นอยู่ที่ 7,500 บาทตารางวานะครับเมื่อคูณนะฮะ150 ตารางวานะฮะเป็น 1,125,000 บาทนะครับ ก็นะครับสรุปนะฮะที่ดินแปลงนี้นะฮะในสายตานิกไม่ให้ผ่านเนื่องจากเหตุผลนะครับ อยู่ไกลทำเลหลักนะฮะคืออยู่ถนนสายรองนะฮะซึ่งนะฮะตรงนั้นมีที่ดินเปล่าจำนวนมากนะฮะที่ ต้องรอการพัฒนานะครับและตรงด้านนั้นก็คือเป็นอยู่ช่วงนะฮะไปเกือบถึงศาลายาแล้วก็ซึ่งต้องใช้เวลาอีกนานมากนะฮะกว่าพัฒนาสมบูรณ์นะฮะจนมีมูลค่าเทียบเคียงนะครับ ก็สรุปแปลงนี้นะฮะไม่ผ่านครับ นะฮะโอเคขอบมากครับ